สปอยซีรีส์จีนเรื่องสุดท้ายคือเธอตอนที่ 31-32 นางเอกเรียกให้พ่อนั่งลงข้างๆ ที่จริงไม่ใช่หนูหรอกแต่เป็นพระเอก เขาทะเลาะกับพ่อใหญ่โตที่ซิงอันหลี่ หนูไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน หลังจากที่กลับมาก็เอาแต่นั่งซึม หนูอยากช่วยเขาแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์เลย พ่อก็ชื่นชมว่านางเอกทำได้ดีมากแล้ว แต่นางเอกยังคิดว่าไม่พอ พระเอกน่าสงสารนะ ภายนอกดูเย็นชา แต่ที่จริงแกล้งทำทั้งนั้น เพื่อปกป้องเปลือกนอกของตัวเอง ในใจเขาที่แท้จริงเป็นคนอ่อนโยน อ่อนแอ และอ่อนไหว ตอนเด็กเขาใช้ชีวิตลำบาก ไม่รู้ว่าบาดแผลที่เกิดจากครอบครัวเดิมของเขาเมื่อไหร่จะสมาน พ่อก็แนะนำว่าเวลาแบบนี้เราห้ามไปเกลี้ยกล่อมให้เขาให้อภัยหรือว่าไม่ให้อภัย เพราะว่าเราไม่เคยลำบากแบบเขามาก่อน ว่าแต่ทำไมลูกถึงเป็นห่วงเขานักล่ะ นางเอกก็รีบแก้ตัวว่าเธอเป็นห่วงคนอื่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว อีกอย่างเขาเป็นทั้งเพื่อนและเจ้าของบ้าน เป็นห่วงเขาหน่อยก็ปกติออก พ่อพยักหน้ารับ และเล่าว่าวันนั้นพระเอกมาคุยด้วย พ่อเลยให้ต้นไม้เขาไปต้นหนึ่ง เขาดูแลมันได้ดีกว่าพ่อซะอีก มันแปลว่าในใจเขาปรารถนาความรักและการถูกรัก ครอบครัวเราต้องใส่ใจเขาให้มากหน่อย เขาจะได้รับรู้ถึงความอบอุ่นของครอบครัว ให้เวลาค่อยๆเยียวยาบาดแผลในใจเขา ในคืนนั้นผู้ช่วยพระเอกก็แวะไปหาพ่อพระเอก พ่อจำเขาได้ หลังจากทักทายกันพ่อก็ขอยืมเงินเขา เขารีบปฏิเสธ พ่อก็ถามถึงเรื่องนางเอก ผู้ช่วยบอกคุณอายังไม่เข้าใจลูกชายตัวเองอีกเหรอ เขาเป็นคนคลั่งรักควบคุมอะไรไม่ได้หรอก พ่อก็ตกใจเพิ่งจะรู้ว่าพวกเขาคบกัน ผู้ช่วยก็เลยตีเนียนมีสายเข้าและขอตัวกลับ ส่วนพ่อก็ไม่พอใจที่นางเอกยึดทั้งพระเอกโรงแรมและบ้านหลังนั้นไป ส่วนแม่นางเอกเป็นกังวล รู้สึกมีลางสังหรณ์ในใจว่าพ่อพระเอกอันตราย ฉันต้องจับตาดูเขา วันต่อมาพ่อพระเอกก็คุยกับเหล่าพนักงาน และเอารูปต่างๆไปให้พวกเขาดูว่าเขากับพระเอกสนิทกัน ตอนนี้นางเอกบุกยึดโรงแรมของเรา แล้วยุให้พวกพนักงานประท้วงนางเอก ตอนนั้นแม่นางเอกไปถึงโรงแรม ได้เห็นเขาเข้าพอดีจึงรีบเดินไปทำให้พนักงานวงแตกแยกย้ายกันไปคนละทาง คุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฉันทำอาหารให้คุณกินวันละ3 มื้อ ปฏิบัติพัดวีซักผ้าให้ คุณกลับมาหักหน้าลูกสาวฉันอยู่ตรงนี้ เขารีบแก้ตัวว่าล้อเล่น ผมก็แค่อยากทำให้บรรยากาศคึกคื้น ผมขอเลี้ยงกาแฟชั้นดีคุณแล้วกันนะ อย่าโมโหเลย พอไปนั่งดื่มกาแฟกัน เขาก็สั่งให้พนักงานลงบัญชีนางเอก คุณเป็นแม่ของเฒ่าแก่จะขี้เหนียวนักได้ยังไง พระเอกมีพ่อแบบผมถึงได้เป็นคนเก่งขนาดนี้ ลูกสาวคุณได้กำไรเห็นเห็น แม่ก็ไม่เข้าใจว่าพ่อพูดถึงอะไร เขาถามกลับนี่คุณไม่รู้เหรอ อ๋อไม่มีอะไรหรอก แม่นางเอกก็ขอให้เขาช่วยอยู่อย่างสงบ อย่าสร้างปัญหาให้นางเอกอีก พร้อมยกแก้วดื่มจนหมดและขอตัวกลับ ตอนเดินกลับออกมาก็บังเอิญเจอนางเอก เลยได้ทีเล่าให้ฟังว่าพ่อพระเอกกำลังยุยงให้แกกับคนงานแตกหักกัน เขาเคยติดคุกมาก่อนด้วย ฉันเป็นห่วงแก นางเอกก็จับมือแม่หนูรู้ค่ะแต่ยังไงเขาก็เป็นพ่อของพระเอกหนูเลิกงานพอดีกลับไปช่วยแม่ทำกับข้าวดีไหมแม่ก็ดีใจแล้วพากันกลับบ้านส่วนพระเอกมานั่งตกปลาอยู่กับพ่อนางเอกคุณกับนางเอกคบกันแล้วเหรอพระเอกก็ยอมรับผมเพิ่งสารภาพรักกับเธอไม่นานแล้วเธอก็ตอบตกลงแต่ว่าตอนนี้พวกเราเห็นงานเป็นสำคัญดังนั้นเลยไม่ได้บอกกับทุกคนแต่ผมจริงใจกับเธอแน่นอนพ่อนางเอกถามถึงเรื่องพ่อเขาพระเอกบอกผมจะรีบจัดการให้เขาไปอยู่ที่อื่นไม่ให้มารบกวนพวกคุณอีกพ่อนางเอกรีบปฏิเสธไม่ได้อยากให้ไล่พ่อไปและขอเล่าเรื่องเมื่อ20 ปีก่อนให้ฟังตอนนั้นแม่ผมเพิ่งเสียชีวิตแต่ไม่นานนักพ่อผมก็แต่งงานกับย่าคุณตอนนั้นผมโกรธมากเลยตัดขาดไม่ไปหาตาแก่นั่นจนกระทั่งท่านเสียชีวิตผมก็ไม่ได้ไปดูใจต่อมาผมอยู่ในวัยเดียวกับพ่อผมถึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่คนแก่กลัวที่สุดคือความโดดเดี่ยวพระเอกบอกว่าพ่อนางเอกไม่เหมือนพ่อเขาอย่าเกลี้ยกล่อมให้ผมอภัยให้เขาเลยพ่อก็เข้าใจผมหวังว่าคุณจะไม่ให้เรื่องในอดีตกระทบกับความรู้สึกและส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของลูกสาวพระเอกตอบกลับถึงผมไม่อาจรับประกันได้ว่าจะอยู่กับนางเอกได้ยืนยาวจนแก่เฒ่าแต่ผมรับรองเลยว่าทุกวินาทีในตอนนี้ผมจะทนุถนอมเธอให้มากแล้วพวกเขาก็ตกปลากันต่อตอนขากลับพระเอกก็อาสาขับรถกลับให้พอกลับมาถึงบ้านแม่ก็เดินมาเห็นเข้าพอดีพ่อเลยโดนแม่ดุพ่อก็รีบแก้ตัวว่าเป็นเรื่องของหนุ่มๆน่ะแล้วพาแม่เข้าบ้านพระเอกบอกพ่อตายอมรับผมแล้วและจับมือนางเอกเข้าบ้านนางเอกก็ชมว่าเขาเก่งใช้ได้เดินหน้าเร็วดีจริงๆแต่ห้ามไม่ยอมให้จับมือเพราะเดี๋ยวแม่เห็นในวันต่อมาซ่งหวายหมิ่นก็พาทนายหลัวมาที่ร้านจิวเวลรี่ของเหมาเหมาน้องชายนางเอกกับเหมาเหมาก็เดินออกมาซ่งหวายหมิ่นบอกว่าคุณจะฟ้องผมไม่ใช่เหรอผมก็แค่มาหาหลักฐานเสี่ยวเจ้าตอบกลับหาหลักฐานก็มีกระบวนการหาที่นี่ห้ามถ่ายรูปทนายหลัวหัวหน้าเก่าก็มองเขาตอนอยู่สำนักทนายฉันนายยังไม่เข็ดอยากจะเร่มาจ่ายค่าครูให้ฉันอีกหรือไงเสี่ยวเจ้าตอบกลับเป็นทนายรักษาความยุติธรรมก็พอไม่ต้องมาอวดอ้างสรรพคุณระวังคลื่นลูกหลังอย่างผมจะตบคุณตายบนชายหาดเอาไว้เราเจอกันในศาลพอกลับเข้ามาในร้านเหมาเหมาก็ชมว่าแฟนของเธอเท่ระเบิดแต่เขารู้สึกว่าทนายหลัวเก่งกว่ามากเขาอยากให้เธอคิดทบทวนอีกทีเราควรหาทนายที่เก่งกว่านี้มาทำเคสให้คุณไหมเธอตอบกลับว่ามั่นใจในตัวเขาการฟ้องร้องนี้เราสองคนจะเผชิญหน้าไปด้วยกันตอนนี้ฉันต้องการนายฉันเชื่อว่านายจะชนะการฟ้องนี้ได้เอาไว้ฟ้องชนะเรารับติงติงกลับมาเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะเขาจับมือเธอดีครับเหยาเหยาก็หอมแก้มเป็นกำลังใจให้จากนั้นคุณจางก็ไปพบพ่อพระเอกทรัพย์สินบ้านคุณถูกคนแย่งไปคุณคงรู้แล้วสินะฉันคนนอกยังทนดูไม่ได้วันนี้ที่มาหาก็เพราะอยากมาวางแผนที่จะทวงทรัพย์สินคืนแล้วผู้ช่วยก็เอาเงินสดใส่ถุงไปวางไว้ให้ตรงหน้า พวกนี้ถือเป็นของขวัญพบหน้าเขาตอบกลับประธานจางคุณแผนสูงขนาดนี้พูดมาเลยดีกว่าว่าต้องการอะไรเธอก็ยิ้มรับไว้มีโอกาสเหมาะๆพวกเราจะติดต่อไปหาคุณเองส่วนนางเอกก็แท็กทีมกับจือวีและตัวตัวเรายังมีเวลาอีก1 เดือนฉันมีไอเดียใกล้จะถึงเทศกาลท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วสัปดาห์แรกของการเปิดม่านจะมีทีมตัวแทนมาเซี่ยงไฮ้มีนักการเมืองและตัวตึงของสายงานโรงแรมทั่วโลกนักข่าวทั้งในและต่างประเทศรวมถึงเจ้าของแบรนด์ชื่อดังและทีมในครั้งนี้ก็คือประวัติศาสตร์ลิ้มรสได้สืบทอดสำรวจความลับแล้วซิงอันหลี่ของเราก็เป็นอาคารแนวเซี่ยงไฮ้ดังนั้นฉันหวังว่าการรับรองครั้งนี้เราจะได้มาเรามาสู้ไปด้วยกันนะพอนางเอกเดินออกมาจากห้องก็เห็นพ่อพระเอกเดินนับเงินลงมาจากบันไดจึงเดินเข้าไปทักทายในที่สุดชีวิตตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วอย่าเดินซ้ำรอยเดิมอีกนะคะก่อนคุณจะไปวันไหนมีเวลาว่างฉันขอเลี้ยงข้าวนะเขารีบถามว่าใครจะไปพระเอกไล่ฉันเหรอนางเอกปฏิเสธว่าเข้าใจผิดไปและขอตัวไปทำงานต่อพอนางเอกเดินไปแล้วเขาก็คิดว่าเขาจะไม่ยอมไปจากที่นี่ง่ายๆจากนั้นก็ไปหาแม่นางเอกที่กำลังซ้อมเต้นจนป้าๆน้าๆพากันแซวพ่อบอกเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกและนางเอกทำเอาแม่นางเอกอึ้งจนต้องรีบไปหาพระเอกที่บอตติเชลลี่ตอนนั้นพวกเขากำลังฉลองกันอยู่พอดีที่พระเอกได้เป็นประธานคนใหม่ของภูมิภาคจีนตะวันออกแม่นางเอกทำหน้านิ่งรอจนพวกเขาอวยพรกันเสร็จแล้วผายมือเชิญพระเอกเข้าไปในห้องจากนั้นก็นั่งหน้านิ่งเธอตั้งใจจ้องจะจีบนางเอกถึงให้ฉันย้ายเข้าไปในบ้านหรือเปล่าปีศาจหนูที่มุดไปมุดมาในบ้านคือเธอใช่ไหมพระเอกก็ยอมรับว่าเป็นเขาผมกับนางเอกเราจริงจังนะครับแม่ก็วีนว่าคบกันไม่มีใครบอกแม่เลยบรรยากาศที่ทำงานของเธอสาวๆสวยๆเต็มเลยนะเธอควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมพระเอกตอบกลับผู้ช่วยผมเป็นผู้ชายและเพื่อนร่วมงานในบริษัทก็เป็นเพื่อนของนางเอกผมน่ะไม่ว่าเมื่อไหร่ไม่ว่าที่ไหนแม่ก็จับตาดูได้ตลอดแม่ก็ลุกขึ้นค่าตัวนางเอกตอนนี้ค่าตัวบ้านเราเธอน่าจะเห็นแล้วเรารับสมัครลูกเขยแต่งเข้าบ้านนะพระเอกก็ยิ้มรับงั้นก็ดีเลยครับผมยิ่งเข้าเกณฑ์ไปใหญ่แม่ก็จ้องเขางั้นฉันจะคอยจับตาดูเธอหลายๆปีดูซิว่าจะรอไหวไหมดูซิว่าจะซ่อนหางหนูเอาไว้ได้ไหมพระเอกก็ยอมรับการจับตาดูของแม่และขอตัวไปตรวจโรงแรมต่อแม่ก็อยากไปด้วยเขาก็ยอมให้แม่ไปแม่ตามติดเขาทั้งวันตอนนั่งรถกลับมาก็บอกว่าคนเป็นเฒ่าแก่อย่างเธอไม่ใช่เรื่องง่ายลำบากน่าดูพระเอกตอบกลับคุณน้าเสียแรงตั้งมากไปกับผมทั้งวันไม่ใช่ว่าในใจคุณน้ายอมรับผมนานแล้วแต่แค่ไม่อยากพูดเร็วนักหรอกเหรอแม่ถึงกับยิ้มเธอนี่โลกสวยดีนะเป็นเฒ่าแก่ส่วนเฒ่าแก่เป็นสามีก็ส่วนสามีมันไม่เหมือนกันใช่ไหมพระเอกก็พยักหน้ารับดังนั้นตอนนี้ผมต้องรีบไปรับนางเอกเลิกงานทำหน้าที่แฟนที่ดีพอพวกเขากลับมาถึงบ้านแม่ก็ขอพูดอย่างเป็นทางการพระเอกเป็นเด็กดีแต่พ่อเธอมาจากที่แบบนั้นบอกตามตรงว่าฉันไม่ได้เตรียมใจไว้พระเอกตอบกลับเขาคือเขาผมคือผม ผมจะไม่ให้โอกาสเขาทำให้นางเอกต้องลำบากหรือทำให้สกุลไม้ต้องลำบากผมรับประกันถ้าหากวันหน้าเราพิจารณาเรื่องการแต่งงานผมจะให้ทนายร่างข้อตกลงข้อแรกคือปกป้องทรัพย์สินก่อนแต่งของนางเอกข้อ2ผมจะมอบทรัพย์สินอสังหารวมถึงบ้านสไตล์ยุโรปรวมไปถึงเงินเก็บเงินสดทั้งหมดยกให้นางเอกแม่รีบโบกมือไม่ต้องไม่ต้องหรอกน้าก็แค่พูดในสิ่งที่น้าเป็นกังวลแต่พระเอกยืนยันว่าเขาตั้งใจจะทำแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กอาจเป็นเพราะสภาพครอบครัวทำให้ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวผมไม่รู้ว่าอะไรคือครอบครัวไม่รู้ว่าอะไรคือความรักและไม่คิดว่าอนาคตจะรักใครสักคนขึ้นมาจริงๆจนกระทั่งผมได้เจอนางเอกเธอทำให้ชีวิตผมมีสีสันพวกคุณเองก็ด้วยช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันผมได้รู้ว่าอะไรคือครอบครัวอะไรคือความอบอุ่นในใจผมเห็นพวกคุณเป็นครอบครัวผมนานแล้วดังนั้นผมหวังว่าคุณจะให้โอกาสผมได้รักนางเอกและขอให้ผมเป็นครอบครัวของพวกคุณอย่างเต็มตัวพ่อนางเอกเดินเข้ามาพอดีควรจะบอกตั้งแต่แรกแล้วไหมล่ะเชิงฮวนเรื่องนี้พ่อต้องตำหนิลูกนะเรื่องสำคัญแบบนี้ไม่บอกแม่ลูกได้ยังไงใช่ไหมแม่ก็รีบลุกคุณรู้นานแล้วเหรอพ่อตอบกลับเรื่องพวกเขาน่ะผมมองออกตั้งนานแล้วแม่นางเอกวินใส่ทันทีคุณอยากตายใช่ไหมไม้ไหลเทียนคุณคิดจะปิดบังฉันไปถึงเมื่อไหร่แสดงเก่งนักนะพ่อต้องรีบตามไปง้อแม่ที่ห้องนางเอกก็แอบยิ้มปากน้อยๆของผอ.เหยาเนี่ยพูดเก่งเชียวนะคะความจริงใจมาเต็มทรัพย์สินครอบครัวก็มาเต็มพระเอกเป็นกังวลแล้วตกลงคุณน้าจะยอมเห็นด้วยหรือเปล่าแม่ก็เสียงดังลั่นฉันก็เป็นแบบนี้แหละพวกคุณรังเกียจฉันเหรอแต่ละคนปิดบังฉันกันหมดรู้กันหมดทั้งโลกแล้วมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่รู้นางเอกก็ขอตัวไปหาแม่ก่อนพ่อรีบขอโทษแล้วเดินออกจากห้องให้แม่ลูกได้คุยกันหนูรู้นะว่าแม่โกรธหนูคิดว่าจะรอจังหวะโอกาสสุกงอมแล้วค่อยบอกแม่หนูขอโทษนะแม่นางเอกอ้อนแม่จนใจอ่อนแกคิดดีแล้วใช่ไหมแกเข้าใจเขาจริงๆแล้วใช่ไหมนางเอกพยักหน้าพระเอกเป็นคนใบหน้าเย็นชาแต่ใจอ่อนหลายคนคิดว่าเขาอยู่ด้วยยากแต่ในใจของเขาอ่อนโยนมากจิตใจดีกับใครก็ดีไปหมดไม่ว่าจะในสนามการทำงานหรือว่าในครอบครัวเขาก็มีความรับผิดชอบทุกครั้งเวลาที่หนูเจอโจทย์ยากเจอความยากลำบากก็เป็นเขาที่ยื่นมือมาช่วยเฝ้าปกป้องหนูอยู่เงียบๆให้ความอบอุ่นกับหนูที่สำคัญที่สุดหนูอยู่กับเขาแล้วหนูมีความสุขหนูชอบเขามากเหลือเกินจริงๆเพราะงั้นครั้งนี้แม่สนับสนุนหนูได้ไหมแม่ก็กอดลูกสาวร้องไห้ได้แม่เชื่อใจสายตาของแกเชื่อในความสามารถในการตัดสินใจของแกลูกสาวสุดที่รักของแม่ได้เจอคนที่จะฝากฝังชีวิตไว้แล้วแม่สบายใจแล้วละคืนนั้นนางเอกก็ซึ้งใจที่แม่เข้าใจเธอแล้วพระเอกก็มาเคาะกระจกพร้อมกับห่อตัวด้วยผ้าปูที่นอนคุณน้าเอาเสื้อผ้าผมไปซักหมดเลยผมต้องห่อผ้านี่มาไม่งั้นเปลือยท่อนบนลงมาก็เหมือนคนจิตวิปริตนางเอกบอกดูแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีทำกับข้าวให้ซักเสื้อผ้าให้ นั่นก็คือเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวแต่น่าเสียดายที่ก่อนหน้านี้ฉันเพ้อฝันกับเหมาเหมาว่าถ้าหาเงินได้จะไปเที่ยวชายหาดฮาวายนอนดูหนุ่มๆมีกล้ามนี่มองไม่เห็นอะไรเลยน่าเบื่อพระเอกขยับไปหาเดี๋ยวคุณก็ได้เห็นแล้วไม่ใช่เหรอตอนนั้นแม่มาเรียกหน้าห้องพระเอกก็ทำอะไรไม่ถูกนั่งลงข้างโต๊ะนางเอกก็เดินมาสะกิดมานั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนี้ทำไมลุกขึ้นไปตรงนั้นแล้วลากเขาไปที่หลังผ้าม่านแล้วเดินไปเปิดประตูให้แม่แม่เอาส้มมาให้หวานมากให้ตานั่นลองชิมด้วยล่ะนางเอกรีบแก้ตัวว่าพระเอกอยู่ข้างบนแต่แม่ก็รู้ทันแล้วบอกว่าเม่งเม่งต่อไปเข้าประตูหน้านะไม่ต้องปีนบันไดถ้าตกลงมาแข้งขาหักพิการขึ้นมาจะเข้าตระกูลไม้ของเราได้ยังไงลำบากฉันต้องมาปรนนิบัติให้เธออีกได้ยินหรือเปล่าพอนางเอกกลับเข้าห้องพระเอกก็รีบมาอ้อนแต่แม่ยังตะโกนเข้ามามิงมิง4 ทุ่มแล้วกินส้มแล้วก็รีบกลับไปนอนที่ห้องตัวเองด้วยนะอย่างมากก็อีก10 นาทีได้ยินไหมวันต่อมาแม่นางเอกก็นัดพ่อพระเอกมาคุยถึงเรื่องลูกๆแม่ก็บ่นว่าลูกชายเขานิสัยดีผิดกับพ่อลูกชายคุณรับประกันต่อหน้าฉันแล้วหลังแต่งงานคุณก็คือคุณเขาก็คือเขาพ่อก็ไม่คิดว่าลูกจะเชื่อฟังแม่นางเอกขนาดนี้เลยขอให้แม่ช่วยสอนวิธีอยู่กับลูกแม่ได้ทีก็รีบบอกเรื่องนี้ฉันมีประสบการณ์ถ้าคุณอยากได้ครอบครัวที่มีความสุขคุณก็ต้องมีท่าทางความเป็นพ่อแม่ถ้าเรามีข้อเสียอะไรเราก็รีบแก้อย่าเอาแต่ใจตัวเองไม่อย่างนั้นก็เพิ่มความยุ่งยากให้กับลูกๆพ่อรีบตอบว่าเข้าใจทั้งหมดและขอให้แม่ช่วยพูดกับพระเอกให้เขาได้อยู่ต่ออีกสักพักผมยังต้องร่วมงานแต่งของเขาอีกใช่ไหมล่ะงานแต่งของเขาคุณไปไม่สะดวกคนเยอะอย่างนั้นคนเขาต้องวิจารณ์คุณแน่ถ้าบอกว่าพ่อเคยเข้าคุกมีประวัติอาชญากรรมพอวิจารณ์กันขึ้นมาพวกลูกๆเราก็เสียหน้าแย่นะสิงั้นเอาแบบนี้ฉันจะช่วยพูดกับพระเอกให้คุณอยู่ต่ออีกสักพักจากนั้นพ่อพระเอกก็ไปหานางเอกบอกว่าเขาลงแรงไปเยอะเพื่อให้แม่ยอมรับความรักของพวกเขาตอนนี้พ่อสามีอย่างฉันคนนี้รอพวกเธอยกชามาทำความเคารพนางเอกถามดูท่าอาเหยาคงไม่คิดจะกลับยุโรปแล้วเขายืนยันว่าเขาไม่กลับจะอยู่ต่อไปตราบนานเท่านานเสื้อผ้าฉันก็เก่ามากแล้วทั้งงานมั่นงานแต่งออกหน้าออกตาไม่ได้เธอกับพระเอกว่างเมื่อไหร่พาไปดูหน่อยสิที่จริงฉันมีของที่อยากซื้ออีกเยอะเลยนางเอกตอบรับและให้พ่อไปเดินดูของที่ชอบซื้อกลับมาและเธอจะเบิกเงินให้และขอตัวไปทำงานก่อนพ่อก็รีบเรียกพนักงานมาหาบอกว่าตอนนี้เป็นพ่อสามีของเจ้านายพวกเธออัปเกรดห้องให้ฉันด้วยเธอปฏิเสธว่าต้องบอกนางเอกก่อนแต่พ่อกลับไม่สนแล้วพนักงานก็พาพ่อมาที่ห้องสวีทอัจฉริยะพอพ่อเข้าไปในห้องก็ใช้งานระบบอัจฉริยะไม่เป็นสักอย่างนางเอกแวะมาหาเขาที่ห้องเขาก็บ่นนางเอกเป็นชุดห้องนี้ทำให้เขากลัวไปหมดเธอต้องชดใช้ค่าเสียขวัญให้ฉันถ้าฉันรู้ว่าเธอเป็นแบบนี้ฉันจะไม่ให้ลูกฉันเป็นแฟนกับเธอเลยนางเอกบอกว่าคุณอาอยากอัปเกรดห้องเองจะโยนความผิดให้เธอไม่ได้ตอนพระเอกเด็กๆเขาสู้ทนใช้ชีวิตมาด้วยตัวคนเดียวมันยากกว่าที่คุณใช้ชีวิตในห้องนี้ตั้งเยอะตอนนี้เพราะความยากลำบากแค่นิดหน่อยคุณก็ร้องโวยวายขึ้นมาแล้ว เขาตอบกลับว่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ นางเอกพูดต่อ ทุกคนต่างมีความลำบากใจของตัวเอง คุณทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็ก ตอนนี้คุณอยากกลับมาอยากเสพสุขกับครอบครัวที่มีความสุข เป็นใครก็คงไม่ยอมตกลงหรอก คุณอาเหยา ถ้าหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆ อยากเข้าใกล้เขา งั้นก็ต้องทำให้เขาเห็นความจริงใจของคุณ อย่างเช่น เริ่มต้นจากการเปลี่ยนมือถือเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่แบบนี้ พร้อมยื่นให้กับพ่อ แล้วจะสามารถสมัคร WeChat ไม่เพียงแต่จะติดต่อเขาได้ แต่ยังดูโมเมนต์ของเขาได้อีก แบบนี้ก็นับว่าพวกคุณพ่อลูกเข้าใกล้กันมากขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ พ่อบอกว่ายากไปทำไม่เป็น อยู่ในคุกมานานจนทำอะไรไม่เป็นแล้วจริงๆ เมื่อก่อนฉันก็ไม่เรียนรู้อะไรสักอย่าง ทำเป็นแค่เสพสุข นางเอกตอบกลับ ถ้าเสพสุขเป็นแล้วก็ ฉันยังมีอีกวิธีการหนึ่งจากนั้นนางเอกก็พาพ่อมาจัดงานเกี่ยวกับซิก้าที่เป็นเรื่องถนัดของเขา แล้วนางเอกก็ชวนพระเอกมามองดูพ่อเขา ผมรู้นะว่าคุณหวังดี แต่คุณต้องระวัง อย่าให้ถูกตาแก่เจ้าเล่ห์นี่ปิดหูปิดตา นางเอกยิ้ม วางใจเถอะ ฉันไม่คิดจะโน้มน้าวให้คุณยกโทษให้เขา ฉันแค่ให้ความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง ฉันให้ค่าแรงรายวันกับเขา ส่วนเขาจะทดสอบผ่านไหม ให้คุณเป็นคนตัดสินใจ พอพ่อเห็นพระเอกก็รีบปรี่เข้ามาหา อยากชวนไปกินข้าวกันสักมื้อ พระเอกทำเมิน แต่นางเอกก็ตอบตกลงให้ ตอนนั่งกินด้วยกันพ่อก็บอกว่านานทีจะมีโอกาสกินข้าวด้วยกัน อยากให้แกกินเยอะๆ กินดีๆหน่อย พระเอกตอบกลับ พอคุณจากไปแล้วข้าวตกพื้นผมก็เคยกิน พ่อเลยรู้สึกผิดและเล่าเรื่องตอนเด็กๆของพระเอก แต่พระเอกกลับไม่ใจอ่อน บอกว่ายอมมากินด้วยเพราะเห็นแก่นางเอก ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องเก่าๆพวกนั้น พ่อก็จะไม่พูดอีก และเอาเหล้าขึ้นมาชวนดื่ม พระเอกมองดูก็รู้ว่าเป็นของปลอม พ่อเลยโทษตัวเอง ถูกหลอกอีกแล้ว ฉันก็ไม่ใช่เลอะเลือนตอนแก่ แต่ฉันเลอะเลือนมาตลอด ไม่งั้นทรัพย์สินครอบครัวเราคงไม่ถูกฉันผลาญไปจนหมด เพราะงั้นตอนนี้ฉันกลับมาอยากพูดกับแกอย่างจริงจังสักครั้ง ว่าพ่อขอโทษ เกิดวันหนึ่งแกยกโทษให้ฉัน พระเอกก็สั่งพนักงานให้เอาเหล้าที่เขาฝากไว้ออกมา พ่อพระเอกก็ร้องไห้ แล้วพ่อก็เมาแอ จนพระเอกต้องจับขึ้นรถเข็น แล้วก็เข็นเหมือนกับตอนนั้นที่นางเอกเคยเข็นเขา นางเอกได้เห็นก็แอบถ่ายรูปประทับใจนี้เอาไว้ ในเวลาต่อมา พระเอกก็นึกถึงความทรงจำในวัยเด็กตอนที่พ่อดีกับเขา นางเอกเดินเข้ามาหา กินข้าวมื้อนี้เสร็จแล้ว เปลี่ยนมุมมองกับเขาบ้างไหม พระเอกตอบกลับ เรื่องราวมากมาย ถูกกับผิด ดีกับแย่ มันเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ และคงไม่มีทางหายกัน ผมคงเอ่ยปากยกโทษให้เขาไม่ได้ นางเอกจับมือเขา ไม่ยกโทษให้ก็ได้ งั้นก็พลิกบทใหม่แล้วกัน ทั้งครอบครัวเบิกบานมีความสุขย่อมดีที่สุด ต่อให้ไม่ดี ไว้หน้ากันและกัน เคารพซึ่งกันและกัน ยังไงก็ดีกว่าทรมานกันใช่ไหมล่ะ ฉันไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มันค้างอยู่ในใจคุณ อยากให้คุณเบิกบานขึ้นมาหน่อย และมองไปข้างหน้า พระเอกก็ยอมทำตามที่เธอบอก ขอเพียงเขาไม่ก่อเรื่อง ผมก็จะไม่หาเรื่องเขา ขอกอดหน่อยสิ นางเอกก็กอดเขาด้วยความอบอุ่นในคืนนั้นจื่อวีทำงานให้นางเอกแล้วเดินไปหยิบน้ำที่ตู้เย็นคุณจางก็เดินมาเห็นแผนงานเธอจึงรีบเก็บงานเข้าห้องนอนในวันต่อมาเลขาโจก็มาคุยกับพ่อของพระเอกซิงอันหลี่อีกไม่กี่วันจะต้อนรับคณะตัวแทนของเทศกาลท่องเที่ยวในนั้นมีดาราคนหนึ่งที่หลานสาวผมชอบเลยจะมาขอให้คุณหาบัตรสตาฟให้พ่อพระเอกก็กังวลคิดว่าประธานจางจะทำอะไรหรือเปล่าแต่เขาอ้างว่าหลานผมก็แค่อยากเจอไอดอลเท่านั้นพอพ่อกลับมาที่โรงแรมก็เห็นว่าพวกพนักงานกำลังเตรียมข้าวของเขาเลยตีเนียนเดินเอานมเปรี้ยวไปให้และพูดคุยพร้อมแอบหยิบบัตรสตาฟออกมาและส่งข้อความไปบอกเลขาโจว่าเขาได้ของมาแล้วนางเอกเดินมาทักทายเขาพอดีและอาสาเดินไปส่งที่ห้องและอวดรูปที่เธอถ่ายพ่อกับพระเอกให้ดูพ่อถามว่าช่วงนี้ยุ่งมากเลยใช่ไหมนางเอกพยักหน้าวันมะรืนเรามีต้อนรับแขกเกี่ยวพันกับเรื่องการประเมินโรงแรมเอาไว้งานเสร็จแล้วฉันจะเชิญคุณอาไปทานข้าวด้วยกันกับเราที่บ้านสักมื้อแม้ว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกันแต่พวกเราก็เห็นพระเอกเป็นคนในครอบครัวนานแล้ววันไหนทุกคนไม่ยุ่งกลับบ้านด้วยกันพวกเราครอบครัวเดียวกันมาคึกคืนกันหน่อยนางเอกเดินมาส่งแล้วก็ขอตัวกลับพ่อมองบัตรสตาฟในมือแล้วก็ทำหน้าเครียดมากส่วนนางเอกก็เตรียมความพร้อมสำหรับงานใหญ่ในวันพรุ่งนี้แล้วพระเอกก็โทรมาอ้อนตอนเย็นกลับมากินข้าวที่บ้านไหมผมกำลังซื้อกับข้าวอยู่พ่อแม่ก็อยู่ด้วยนางเอกก็ตอบรับแล้วพระเอกก็มาเป็นลูกมือช่วยแม่ซื้อของแม่ก็สอนเขาเลือกของต่างๆไม่งั้นวันไหนเรียกพ่อเธอมากินข้าวที่บ้านสักมื้อสิยังไงก็พ่อลูกกันนะเขาน่าสงสารอยู่พระเอกก็ยอมเชื่อแม่จะลองโทรบอกเขาดูแม่จึงเสนอเป็นวันพรุ่งนี้หลังจากที่นางเอกเสร็จกิจกรรมใหญ่ก็กลับมาพักผ่อนกันตอนนั้นแม่จามพระเอกก็เป็นห่วงเลยบอกว่าจองการตรวจร่างกายเป็นพิเศษให้แล้วแม่ไม่อยากให้เขาใช้เงินสิ้นเปลืองแต่พระเอกยืนยันว่าจ่ายไปแล้วพ่อเลยยอมรับน้ำใจจากนั้นพวกเขาก็กลับมาช่วยกันทำกับข้าวที่บ้านแม่บอกเมนูที่ทำวันนี้มีชื่อว่าซุปเต้าหู้ปลาตะเพียนสรรพคุณสูงสุดของเมนูนี้คืออะไรเธอรู้ไหม